ด้านหลังด้านหน้าด้านหน้าของร้านขายกาแฟที่เรามาเที่ยววันนี้นะคะ จะเป็นปราสาทเมืองต่ำนะคะ จะเป็นปราสาทเมืองต่ำที่สวยงามมากเลย อันนี้คือปราสาทเมืองต่ำนะทีนี้เรากำลังมาเที่ยว มาแล้วก็พาคุณตามากินกาแฟ ตรงนี้นะคะ เขาจะทำเหมือนบรรยากาศแบบแบบโบราณต่อไปนี้ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่คนมาจอดรับประทานกาแฟ ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ
ขายขายบรรยากาศโบราณ
อืม แล้วแล้ว ตกลงเขาจะให้เราขึ้นข้างบนหรือขึ้นข้างล่าง
ตรงไหน
<laughs> อุ๊ยแต่ทำไมเป็นบ้านเรือนไทยสวยจังเลย
เขาให้ชมสวนเหรอ ตรงไหนโอ้ตั้งตาข้างในข้างใน